สิ่งที่เขาจะสื่อหมายถึงว่าในปีนี้มันน่าจะเต็มหมดแล้ว เพราะว่าตัวหนูเองหนูก็รู้สึกว่าเหมือนเราเล่นเราถ่ายติดกันมากๆ แล้วก็ยังเคลียร์ตัวเก่าๆออกไปไม่หมด เพราะว่าก่อนหน้าที่จะถ่ายบางกอกคณิกาคือไปถ่ายเรื่องเอ่อ The Marriage มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Paradise Tone ซึ่งเราก็ มาต่อบางกอกคณิกาเป็นแม่กุหลาบ แล้วก็มา Club Friday ต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปหยดฝนกลิ่นสนิมต่อ ก็เลยอาจจะต้องมีเวลาให้เราได้เคลียร์ตัวละครเก่าๆออกไปบ้าง หนูหนูรู้สึกว่าพอเราได้ไปทำงานกับเอ่อพี่ในวงการบันเทิงหลากหลายคนอะไรเงี้ย มันทำให้เราได้ประสบการณ์อะไรหลายอย่าง ได้สังคมใหม่ๆด้วย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดสูงสุดของคนใน part ด้านนางงามเรา complete ไปแล้วอะนักแสดงเราก็อยากแบบเล่นจนกว่าเราจะได้รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการแบบ confirm ว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้อะไรเงี้ยอ๋อดีเกินคาดค่ะดีเกินคาดเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้ เมื่อกี้ที่เดินเข้างานก็คือคนก็เรียกว่าแม่กุหลาบมากกว่าเรียกว่าอิงฟ้าอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกๆการตอบรับที่ดีมากๆจริงๆค่ะดีเกินคาดมากๆค่ะ
ชินยังคะที่มีคนแซวเรียกกับแม่กุหลาบแม่กุหลาบ
ชินคือก่อนหน้านี้คนอ่ะเวลาเจอหนูอะจะถามเรื่องงาน แต่กลายเป็นว่าถามว่าใครเป็นลูกแม่ราตรีใครเป็นลูกแม่ราตรี ก็ทำให้หนูรู้สึกว่าเออละครเรื่องแรกที่เราได้เกียรติมาเล่นกับทางช่องวันอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆ ได้ผลตอบรับดีอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่ฟ้าทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนที่ตั้งใจกับเรื่องนี้ก็หายเหนื่อยไปด้วยกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างที่ feedback เรื่องการแสดงเราทุกคนแบบชื่นชม ชื่นชมมาก เปิดมาเรื่องแรกก็ปังเลย
ขอบคุณมาก หนูก็สัญญาว่าหนูจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ในโอกาสในต่อๆไปหลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม เพราะว่ายังมีผลงานด้านการแสดงละครภาพยนตร์ในปีนี้อีกหลากหลายให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
เห็นว่าเราอินจัดถึงขั้นแบบว่าพี่อ้อมช้ำเลือดช้ำหนองเลยอย่างเงี้ย
ทุกคนเลยค่ะ แต่ว่าพี่อ้อมเหมือนก็แบบทำง่ายแล้วว่ามันจะมีบางวันที่ไม่ว่าจะเป็นแขนขาอะไรเงี้ย เราเล่นกันจริง ๆ แทบจะไม่ได้ใช้ stand in เลยในเรื่องนี้ มันแบบล้มลุกคลุกคลานฉากใช้ความรุนแรงในด้านการตบตีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นกันจริง ๆ เพื่อที่จะพี่สันเขาแบบค่อนข้างโหดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบอยากให้ผู้ชมได้คุ้มค่าที่สุดสำหรับเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ชาลอตได้ดูแม่กุหลาบบ้างไหมเป็นยังไงบ้าง
ได้ดูค่ะได้ดูก็ได้ดูตั้งแต่ตั้งแต่ต้นแล้วก็จนถึงตอนจบก็ดีใจที่แบบว่าละครซีรีส์เรื่องนี้ก็คือหลาย ๆ คนให้ feedback ได้ดีมากๆ แล้วก็รอติดตามการแสดงของพี่ฟ้าแล้วคือหลาย ๆ คนก็อยากจะเห็นใน part กับนักแสดงของพี่ฟ้าว่าจะเล่นในบทบาทไหนได้อีกบ้างเพราะว่าเอ่อเรื่องนี้ก็การันตีฝีมือการแสดงของเขาอยู่แล้วค่ะ
แล้วเราอยากแบบอยากไปอยู่ในหอธรรมชาติเขาบ้างไหมเพราะหลายคนก็อยากสมัครเข้ามาก
เขาเป็นนายแม่แล้วนะตอน
เออหนูดูดีกว่าดูดูดูเป็นคนรับชมดีกว่า
เออถ้าเกิดเรามีละครซีรีส์คู่กันด้วยปะ
ใช่ค่ะ Club Friday
ก็
ก็จริงๆ ปิดกล้องไปเมื่อวานค่ะ รักให้ร้ายเอ่อ Love Bully The Series ก็จะได้ติดตามกันในวันที่ เจ็ด ที่จะถึงนี้ค่ะ สามทุ่มครึ่งทางช่องวันค่ะ
เออเนื้อเรื่องมันเข้มข้นอะไรยังไงบ้างเออมันเป็นแนวไหน
เราเรามาเรื่องเนี้ยเฉพาะเดือน Pride Month โดย
อ่ะ
อ่า
เฉพาะเดือนนี้เลย เพราะว่าเราสะท้อนให้เห็นอย่างที่หนูบอกไปว่าเรื่องของหญิงหญิง
อืม
มุมมองตามชื่อเรื่องเลยก็คือ Love Bully มันจะมีปัญหาอุปสรรคมากมายจริงๆ เราเคยเล่นด้วยกันมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่านั้นจะเป็นแบบรัก Puppy Love อันนี้เหมือนกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพวกเราอิงล็อตก็คือจะเป็น feel เหมือนเราเติบโตขึ้น แล้วก็เจอเนื้อเรื่องที่มันยากขึ้นการแสดงยากขึ้นดราม่ามากขึ้น ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
แสดงว่ามันก็ต้องมีหลาย ๆ เรื่องที่สอดแทรกในละไอซีรีส์เรื่องนั้นเรื่องของการผลักดันหรือเรื่องอะไรต่าง ๆ ที่เกี่ยวกับ แอล จี บี ที
เยอะมากเยอะมากค่ะ
ใช่ใช่ ไม่อยาก spoil เยอะอยากให้ทุกคนไปรอดูเพราะว่ามีแค่สี่ตอน
มันมีแค่สี่ถ้าพูดไปก็คือไม่ได้ไม่ได้ลุ้นแล้วอะไรเงี้ยอยากให้รอลุ้นกันวันที่เจ็ดนี้จะถึงนี้มากกว่าค่ะ
เออเอางั้นฝากอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ได้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับซีรีส์ Club Friday นะคะจากพี่อ้อยพี่ฉอดนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือพี่ก๊อฟตั้งใจทำมากๆเลยพวกเราอิงล็อตก็อยากจะนำเสนอในมุมมองของความรักหญิงหญิงตามชื่อเรื่องเลยก็คือ Love Bully ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ โดยเฉพาะการยอมรับในสังคมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอดูการพัฒนาด้านการฝีมือด้านการแสดงละครของพวกเราด้วยละกันค่ะ วันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ช่องวัน สามสิบเอ็ดค่ะ
นี่ค่ะ
ขออนุญาตถามพี่อิงฟ้านิดนึงเหมือนพี่ณวัฒน์เขาเหมือนพูดมาว่าแบบไม่ค่อยอยากให้เราเล่นละคร
เออเหมือนจะไม่ให้เหมือนจะให้อิงฟ้ารับแล้ว
อ๋อ หนูว่าเขาอ่ะคงจะนำเสนอในการพูดให้มันดูจะพูดว่ายังไงอ่ะสิ่งที่เขาจะสื่อหมายถึงว่าในปีนี้มันน่าจะเต็มหมดแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เราปิดกล้องเมื่อวานก็จะมีเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมมารอต่ออีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขาก็กลัวว่าถ้าสมมติว่าหนูเล่นเยอะแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราจะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วมันจะออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงหมายถึงว่าปีนี้น่าจะจบที่เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมแล้วก็ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ซึ่งจริงๆโปรเจกต์ปีหน้าก็มีติดต่อเข้ามาบ้างแล้วค่ะ
คือแฟนๆจะได้เห็นอิงฟ้าในบทอื่นๆอีกแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนค่ะ
แต่เป็นในปีหน้า
ใช่ เพราะว่าตัวหนูเองหนูก็รู้สึกว่าเหมือนเราเล่นเราถ่ายติดกันมากๆ แล้วก็ยังเคลียร์ตัวเก่าๆออกไปไม่หมด เพราะว่าก่อนหน้าที่จะถ่ายบางกอกคณิกาคือไปถ่ายเรื่องเอ่อ The Marriage มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Paradise Tone ซึ่งเราก็มาต่อบางกอกคณิกาเป็นแม่กุหลาบ แล้วก็มา Club Friday ต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปหยดฝนกลิ่นสนิมต่อ ก็เลยอาจจะต้องมีเวลาให้เราได้เคลียร์ตัวละครเก่าๆออกไปบ้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีงานแสดงติดต่อเราเข้ามา
เยอะเยอะค่ะ จริงๆทางเอ่อพี่ป้อนอะไรเงี้ยค่ะเอ่อทางช่องวันอะไรเงี้ยก็มีแบบอยากให้เราติดต่อมาว่าอยากให้เราเล่นซีรีส์หนังผีนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็รอคิวเราว่าพี่ณวัฒน์จะให้เมื่อไหร่ซึ่งเราก็อ้อนๆกันอยู่ว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ยังติดใจในการเล่นละครอยู่ใช่ไหม
สนุกค่ะหนูหนูรู้สึกว่าพอเราได้ไปทำงานกับเอ่อพี่ในวงการบันเทิงหลากหลายคนอะไรเเงี้ยมันทำให้เราได้ประสบการณ์อะไรหลายอย่าง ได้สังคมใหม่ ๆ ด้วย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดสูงสุดของคนใน part ด้านนางงามเรา complete ไปแล้วอะนักแสดงเราก็อยากแบบเล่นจนกว่าเราจะได้รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการแบบ confirm ว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างการปฏิเสธในปีนี้มันมันจะเสียโอกาสไปไหมอะคะ
มีปฏิเสธไปบ้างหรือยัง
มีไปบ้างแล้วค่ะ มีไปบ้างแล้ว จริง ๆ ก็เหมือนเท่าที่ทราบจากทางบอสณวัฒน์ก็คือเหมือนมีหลากหลายช่องหรือว่าหลายค่ายได้ส่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคืออาจจะด้วยพล็อตเรื่องหรือว่าตัวละครไม่ได้แตกต่างจากที่เราเล่นไป เขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้รับในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่กับช่องอื่นๆเราก็ยินดีร่วมงาน
รับค่ะ แล้วมันเป็นอิสระค่ะ Freelance เลยสำหรับเอ่อด้านวงการละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คุณพ่อนวัดที่บอกว่าเบรกไว้ก่อนแต่เรายินดีรับ
<laughs>
ตัวพี่ฟ้ามีพี่ฟ้ามีแบบเสียดายไหมแบบไม่ได้รับอะไร
รับอยู่ อ๋อ ถ้าในปีนี้คิดว่าไม่ไม่ได้เสียดาย เพราะว่าหนูก็อยากให้ airtime ของตัวละครที่เราเล่น เขาได้ได้มีเวลาของเขาด้วยอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเรามีถี่ๆติดๆกันเกินในปีนี้ กลัวว่าคนจะลืมตัวละครอย่างแม่กุหลาบเนี้ยหนูก็ยังรักและหนูก็ยังอยากให้เขาได้อยู่ใน airtime ในกระแสของหลาย ๆ คนอยู่ยังไม่อยากให้หายไป ถ้ามีตัวละครใหม่ ๆ มาก็อาจจะให้แบบมีเวลาเว้นนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยให้ให้ได้ airtime ของตัวละครเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าใครอยากได้อิงฟ้าไปร่วมงานนี่คือปีหน้าเลยอย่างเดียวตอนนี้
ตั้งแต่มกราคือได้เลยค่ะ
เออ โอเค ได้ค่ะแล้วถามชาลอตนิดนึงแต่ว่าเห็นว่าเราแบบว่ามีการอยากจะหวนกลับสู่เวทีอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงยังไงบ้าง
ค่ะ ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะก็คือเราก็ไม่ได้ตัดโอกาสตัวเองในการจะกลับมาประกวด หรือว่าทำอย่างอื่นในวงการบันเทิงก็คือจะดูกระแสตัวเองไปเรื่อยๆว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ในต่อๆไปในอนาคตจะมีแบบว่า way ไหนให้เราได้ได้ลองทำดูอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าพูดถึงการประกวดนางงามถามว่าประสบความสำเร็จไหมสำหรับหนูประสบความสำเร็จนะถ้ามาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยก็อยากจะเอ่อดูดูไปเรื่อยๆดีกว่าค่ะแต่ยังไม่ได้ confirm ว่าจะกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แต่ใจเราแบบอยากมากแค่ไหนอะ
มันห้าสิบห้าสิบค่ะหมายถึงว่ายังไม่ได้ถึงขั้นแบบโหจะต้องมาให้ได้อะไรเงี้ยคือแค่มีความแบบชั่งใจว่าถ้ามาจะเป็นยังไงแล้วถ้าไม่มาจะเป็นยังไงคือเหมือนเป็นการคุยกับตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยเวลาคนถามก็จะแบบก็ห้าสิบห้าสิบแต่คนจะบอกว่าเอ้ยกลับมาแน่นอนเนี่ยก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่ากลับมาไหมก็จะรอดูตัวเองใน part อื่นๆไปก่อนค่ะ
เพราะแฟนนางงามหลายคนพอได้ยินแล้วแบบอุ้ยตั้งตารอชาลอตคืนสู่เวอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เฝ้ารอต่อไปก่อนนิดนึงแล้วกันขอขอทำตรงนี้ก่อนเพราะว่ายังมีเอ่อซีรีส์หยดฝนที่ยังต้องถ่ายอยู่ แล้วก็ยังมีงานอื่นๆอีกมากมายที่กำลังจะเข้ามาด้วยค่ะ
ก็เราติดตามต่อไป
รอติดตามต่อไปหนูเพิ่ง ยี่สิบห้า เองอ่ะใจเย็นๆ
เอออดใจรอก่อนนะ
<laughs> เอาใจรอก่อนค่ะ
ใจเราอยากไปถึงจุดไหน
เอ่อถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแบบว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นนางงามก็ได้หรือว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ได้หรือว่าผลงานการแสดงที่จะเข้ามาก็อยากเห็นตัวเองเล่นเป็นบทบาทอื่นๆอีกมากมายเหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนที่เล่น Club Friday ก็ต่างจากที่ผ่านมาที่เคยเล่นก็จะฉีกไปเลยก็อยากจะให้หลายๆคนได้ติดตาม Club Friday แล้วก็ซีรีส์ที่เราจะ on ด้วยเผื่อจะเป็นแนวใบเบิกทางให้หนูได้แบบมีการแสดงอื่นๆอีกมากมายเข้ามาค่ะ
คือเราตั้งเป้าเวทีอินเตอร์ไว้เลยใช่ไหมคะ
ก็ต้องต้องตั้งอย่างนั้นแหละ ใช่ <laughs> ก็ต้องคือถ้าจะกลับมามันต้องตั้งแบบให้สูงเข้าไว้ก่อน
อะไรมันคือการที่ อะไรคือทำให้เรายังแบบชั่งใจห้าสิบห้าสิบอยู่มันมีปัจจัยอะไรไหมคะ
โหจริงๆอย่างที่บอกว่าอยากเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะแบบว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่งในในนามอาจจะสายสะพายหรือว่าในนามชื่อที่แบบชาลอตออสติน
อ่า
from Thailand อะไรประมาณนี้ค่ะ